นิทานสอนใจเรื่อง ห่านอยากเป็นหงส์ ณ บึงน้ำในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ก็มีฝูงห่านมาเล่นน้ำหาอาหารกิน แต่มีห่านอยู่ตัวหนึ่งที่ขนของมันขาวราวกับหิมะ มันรู้สึกภาคภูมิใจกับความงามของขนของมันมาก มันรู้สึกภาคภูมิใจมากกับความงามที่ตัวเองมีขนขาวราวกับหิมะนั้นมาก หันไปแล้วมันก็ดูแตกต่างจากเพื่อนๆของมันจริงๆ แต่มันยังไม่พอใจ จึงอยากที่จะเป็นหงส์ มันพยายามยืดคอแล้วยืดคออีก ให้คอของมันนั้นยาวดุจดั่งหงส์ที่สง่างาม แต่ทันใดนั้นเอง ก็มีเจ้ากบตัวหนึ่งแหวกว่ายน้ำเข้ามาใกล้ๆห่าน แล้วเห็นท่าทางของเจ้าห่านตัวนี้ดูแปลกๆ มันจึงถามขึ้นว่า นั่นเจ้าทำอะไรน่ะ เจ้าห่าน เจ้าห่านก็เลยบอกกับกบไปว่า ฉันอยากเป็นเหมือนหงส์ แต่เจ้ากบเองก็มองตามความเป็นจริง แล้วก็พูดเตือนสติห่านว่า ถึงเจ้าพยายามอย่างไร เจ้าก็เป็นเพียงแค่ห่านตัวหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถจะกลายเป็นหงส์ได้หรอกนะ ห่านได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโกรธเจ้ากบเป็นอย่างมาก แล้วก็พยายามอยากที่จะเอาชนะ จนเนื้อตัวตัวเองเจ็บหมดแล้ว แต่ก็ไม่สามารถเป็นดั่งหงส์ได้จริงๆ นิทานเรื่องนี้ สอนให้เรารู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตัวเรามีอยู่ และเห็นคุณค่ารักในตัวเองที่เรามีอยู่ในขณะนี้ เพียงเท่านี้ความสุขก็อยู่ใกล้เรามากแล้วล่ะค่ะ